อ่า นักเรียนทั้งหมดตรง
เบอร์สองเบอร์สามเบอร์หนึ่ง
ทำไมทำยังไง
ส
หนึ่งสองสาม
วัสดีครับคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะวันนี้วันศุกร์อีกแล้วนะคะเดี๋ยว ก่อนที่เราจะขึ้นหน่วย นะเราจะปิดท้ายหน่วยของ
เล่น
เรื่องของเล่นของใช้ นะ เราจะมาร้องเพลงกันก่อนก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องของการใช้ของใช้ใช้ยังไงของเล่นเล่นยังไงของใช้กับของเล่นมันแตกต่างกันยังไงนะคะอ่าทีนี้ อ่านักเรียน ร้องเพลงก่อนเราจะนอนพร้อมกันพร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
เอามือไว้ที่หู อ้าวร้องดังๆนะหนึ่งสองสาม
ก่อนเราจะนอนเราต้องคิดให้ดี ว่าเรามีสิ่งใดลืมกัน
ตื่นจากบนเตียงเราต้องหวนคิดกัน ว่าลืมแปรงฟันยกว่ากันหรือไม่ ก่อนจะเราจะเราจงหวนคิดเอา ว่าฟันเราแปรงแล้วหรือไม่เต้นอยากจะการนอนเราจงร้องเพลงไป อายเขาตายถ้าไม่แปรงฟันก่อน มือเองนะ อ้าว นั่งลงเลยนั่งลงนะคะ อ้าวทีนี้ นักเรียนฟังนะคะ ของใช้กับของเล่นที่นักเรียนได้เรียนผ่านไป นะคะในวันนี้ครูจะมาถามนักเรียนดูซิว่าเอ ของใช้กับของเล่นเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร อ้าวของใช้กับของเล่นแตกต่างกันอย่างไรนักเรียนรู้จักของใช้ไหมคะ
รู้
รู้จักของใช้ไหมคะ
รู้
เอออะไรที่เป็นของใช้บ้างนักเรียนคิดไว้คิดไว้เดี๋ยวคุณครูตอบได้อ่าใครตอบได้เดี๋ยวมีรางวัลนะ ของใช้ เอาของใช้ก่อนนะของใช้ที่นักเรียนเห็นที่นักเรียนใช้มันมีอะไรบ้างนะ เอาที่บ้านก่อนที่บ้านที่บ้านของใช้ที่บ้านมีอะไรอ้าวต้นกล้าน้องต้นกล้า
ขอน
มีค้อนค้อนเขาไว้ทำอะไรคะ
ตอกตะปู
โอ้ตอกตะปูเอามือไปตอกได้ไหม
ไม่
ไม่ได้เราใช้ค้อนในการตอกตะปูเอ๊มีอะไรนะอ้าวอย่าเรียกทีละคน คุณหญิงเมษา อ่าคุณหญิงเมษามี มีของใช้ในบ้านไหมคะ อะไรที่เป็นของใช้ในบ้าน
หนูตอบได้
ตอบได้ไหมคะ โอ้คุณหญิงเมษาตอบไม่ได้ใครได้ใครได้อ้าว
หนูตอบได้หนู หนู
พลทหารวีรภาพ โอ้ มีเตาเตาที่บ้านเป็นของใช้ไหม เอ๊เตาเขาไว้ทำอะไรนะ
เป็น ไว้เอาไว้
ก่อ ก่อฮะไว้ก่อไฟเอาไว้ย่างเอาไว้ทำกับข้าวโอ้เก่งมากตบมือให้พลทหารวีรภาพหน่อยอ้าวมีอะไรที่เป็นของใช้อีกคุณหญิงหยุดหยุด อ้าวเอาใครได้เอาใครได้เอาคุณหญิงบ้างเอาคุณหญิงอ้าวคุณหญิงบุปผา อะไรคะ ของใช้ในบ้าน โคกเออมันอยู่ในครัวใช่ไหมเอ๊ะโคกเขาเอาไว้ทำอะไรนะ ไว้ทำอะไรนะ ไหนลองเอามือขึ้นมาสิเอาตำโป๊กโป๊กตำโป๊กโป๊กตำอะไรดีตำน้ำพริกได้ไหม
ได้
โอ้
แล้วก็
น้ำพริกก็ได้
ส้มตำ
ทำส้มตำอีกโอ้เดี๋ยวปีใหม่ปีนี้คุณจะให้นักเรียนทำส้มตำเดี๋ยวคุณเตรียมของให้หมดเลยแล้วให้นักเรียนมาตำตำตำได้ไหมทำได้ไหม ใครทำได้ยกมือใครทำได้ยกมืออ้าวเอามือลงไหนใครรู้จักของใช้เอาทีนี้เอาของใช้ที่โรงเรียนมั่ง อะไรที่เป็นของใช้เราที่โรงเรียนคะใครได้ยกมือ
หนู
อ๋อ ท่านนายก อ่า
เก่ง
ว่าไงคะท่านนายกเก่งท่านนายก ณัฐวุฒิคนเพียร อะไรคะที่เป็นของใช้นักเรียน ของใช้ในมองให้เยอะแยะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรคะ
ได้
ใครได้
ได้หนูหนู
นะ ท่านนายกเก่ง
นายก
นายกเก่งว่าไงคะ
นายก
ไหนตอบสิ
หนูตอบ
อ้าวตอบ
หนูได้หนูหนูได้
โอ้มีสีสีเป็นของใช้
หนูได้
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีเป็นของเล่นไหมคะ
ไม่